กล้าแต่กับจุ๋ม
พ่อมีอะไรพ่อด่าหนูต่อหน้าดิ
จุ๋มก็เป็นสารต่อไง
จุ๋มด่าบุ๋มฉ่ำกว่าพ่ออีกสรุปอันนี้ของ
สารต่อค่ะ
อันนี้งานพี่จุ๋มงานเราปะมันเขียนเบอร์พี่จุ๋ม
เขียนเลยเอ้ยเกะเลยถ้าเป็นชื่อพี่นะ
เนอะเราจะได้รู้ว่าอะไรมันมาเนอะ
มันก็แยกออก
ส่งให้แม่ลีดีกว่า อ๋อเขาจ้างเหรอสรุป
ส่งอะไรนะ ส่งอะไรนะสารเหรอ
ไม่รู้ คุณบุ๋มอยากไปเกาหลีมากถ้าเจอการบินจะถามว่าอันนี้เขาเขียนคุณเก่งอะ
ตีกลับหรือเปล่า ไหน ลองตีกลับเปล่า
หรือพี่เก่งสั่งของมาลงบ้านเรา
ส่งให้ผู้หญิงยิ่งหนักเลยค่ะ
หรือว่าของพี่เก่งเฮ้ยแล้วหนูแกะของพี่เก่งได้เหรอ
แกเลย
ไม่
มันอาจจะเป็นของลูกค้า
เป็นเหมือนแบบแชมพูสระผมอะ
เออน่าจะผิดถ้าอย่างเงี้ยนะแกะเลย
ชัวร์ปะเนี่ย
เออมานี่แกะเอง
เอ้า ไม่กล้า
นี่เก่งเขาไม่เคยสั่งของลงที่นี่หรอก เอ้า สรุปว่าใช่เว้ย
พูดอยู่
ชมพูอะไรวะ
ไม่รู้
นี่เก่ง ไหนชื่อนี่เก่งเหรอคุณเก่ง
ฮะ
ไม่เป็นไรเอาไว้นี่ <coughs> เดี๋ยวพี่บอกเขา ดีกว่ามัน
นี่เพลงอะไรนะ
พัมเพอ
พัมเพอแคปไว้ให้หน่อยดิ
แชร์ลิงก์ได้ไหม
อันนี้ชัยกร เออเพลงนี้หนูเคยชอบอ่ะ อันนี้โดนแพ้เหรอ โกดอ่ะใช่สองอันเหรอโอเค
แชร์เพลงอ่ะ
เออแชร์ให้แก้มบุ๋มหน่อย
แชร์ไปในไลน์ก่อน
ด้านนอกไม่มีของมาส่งเหรอใช่ไหม
ไม่มีนะ
คุณจุ๋มยูพิก
แชร์ให้แล้ว
เปิดอีกรอบได้ปะ เพลงนี้มันเคยมันชอบอ่ะ
ได้
ใช่
ตั้งแต่ยุคอะไร90ป่ะ
อ๋อ
มันไม่ถึงเนาะไม่ถึง คุณสั่งเหรอนี่เขาไม่ขายอีกรอบ
งาน
มันนอนเนี่ย มันยังไม่หิวมันยังไม่ถึงหรอกเวลามันร้อง
มันเงียบอ่ะ เอฟชุด สีนี้จากกบใส่นี่มาใช่
คุณชัยกร
ขำผู้ชายฉันหิวข้าวแชมพูคุณพ่อค่ะอ๋อ
แล้วคุณชายก็ไอ้นี่นะ ตื่นเนี่ยไอ้เก่ง นี่เก่งมาไวหน่อยสิ
ใครบอก หรอพี่เก่งหรือเปล่าที่ปักหมุดใช่ปะ
นี่เก่ง ถ้าบอกว่าคุณคือคุณพ่อนะ ไปตามไม่เก่งเลยทุกคน
แต่คิวปักนะ คิวพี่จุ๋มพี่เก่งคะพี่ใช่พี่เก่งหรือเปล่าคะ
คิวไปร้องคาราโอเกะไหม
ถ้าใช่พี่เก่งวันไหน
วันไหนก็ได้
อ๋อวันนี้ไม่ไอคิวไม่อยู่
เอาเหรอ
คิวมันไปกินร้าน อะไรกึ่นอะไรของป้าตืออะ
อืม
เดือนหน้า
อะไรเดือนหน้า
คิวบอกคิวดูนี่น่ารักมาก
คิวบอกเดือนหน้าเหรอ
ฉันสั่งมาน่ารักมาก ใช้อะไรหนูใช้ของตัวเองหมดเลยค่ะ น่ารักมากพี่จุ๋ม
อืม ไม่ใส่เลยได้ป่ะ
แต่มันน่ารักมากตอนแรกหนูไม่ชอบ Dior หนูไม่ชอบ
มันใส่อะไรเป็นพ็อปเฉยๆ
Dior ลายนี้เลยเพราะว่าแบบคนใช้เยอะใช่ปะแต่ว่านี่มันน่ารัก
เพราะมันอยู่กับสารมันน่ารักไง
มันน่ารักมากแล้วมันเป็นใบจิ๋วอะน่ารักเกินอะ
มันมาอยู่กับสารนี้น่ารัก
คือต้องใส่อะไรใส่เหรียญหรอ
ไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะเป็นพ็อปเฉยๆเป็นพวงกุญแจปะ
อ๋อเขามีเชือกนี้ด้วยเขามีเชือกสองอัน น่ารักเกินแก
เป็นพ็อปค่ะ อืม
เวลาแบบไปเที่ยวเก๋ๆเนาะ
อืม
แต่มันไม่ได้งานดีมากนะนี่ไงได้มันก็หลุดแต่น่ารักมาก
ได้พันบ้านนี้พันกว่าบาท
2,000 3,000 ประมาณนั้นอะ
เนาะ
แต่ราคาไม่จิ๋วใช่ราคาไม่จิ๋ว
ทำไมคอร้อนวะ แสดงว่าปวดคอ
อันนี้น่ารักกว่าใส่ AirPods เก๋ๆ ใส่ยาดมก็เต็มยาดมใส่ไม่ได้ค่ะอันนี้ต้องใส่เข้าไปในถังยาดมหนู ส่วนอันนี้ เดี๋ยวแก้มบุ๋มขอใช้อันนี้นะคะพี่จุ๋ม ต่อไปพี่เก่งจะมาเอาพัดสารอันนั้นของหนูที่หนูซื้อมาใช้กับหนูหนูไม่ใช้ละ หยอกนะนี่ขำนะ เรื่องตลก
หน้าฉ่ำไหมคุณบุ๋ม
ฉ่ำหน้าเงา
ไม่เอาเนาะ
เงา
ดีเซ่แล้วเนี่ย กับกันแดด
คือกว่าจะแกะเสร็จ <coughs> ชาติหนึ่ง
แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไป อันนี้งาน
คือเปิดไม่เสร็จสักที
อันนี้งาน
นี่พี่จุ๋ม
ทิ้งสิ เอาอีกว่าเพลงนี้เอาอีกว่า
พี่จุ๋ม
อุ้ย เหมาะกับคุณแม่คุณพีท
แล้วหนูอ่ะ
ไม่เหมาะ เหมาะกับคุณแม่ค่ะ
น่ารักป่ะ
น่ารัก